สวัสดีครับ พบกับ linerangers นะครับ วันนี้มันที่ ยี่สิบแปด นะครับ มาเป็นวัน เอ่อ ครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะครับ กิจกรรม สิบ ครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะ อ่าสำหรับป้ายเหลืองทำอะไรบ้างนะครับ คืออย่างนี้ครับ มันจะมีกิจกรรมใหม่มานะครับ กิจกรรมรถไฟอันเนี้ยครับ เนี่ยครับ คือผมผมพลาดอันนึงนะครับ ทุกคนผมพลาดไปกดเอา อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ไปเล่นด้วยตาหนึ่งสองตามั้งผมไม่ได้อ่านด้วยผมมือเร็ว <laughs> โอ้โหโคตรผมเฟลอยู่ครั้งหนึ่งนะ เนี่ย ผมจัดการไปแล้ว แล้วเป็น ไอ ดี ที่ผมแบบดองบี้ไปห้าพันแปดร้อยรูบี้แล้วทุกคน เออ โคตรเซ็งเลย ผมไม่รู้ว่าตอนรับรางวัลตรงเนี้ย เนี่ย อันดับเนี่ย ดูครับทุกคนครูผมว่ากี่ล้านเนี่ย ผมว่าห้าสิบล้านอะ <laughs> ผมว่าแม่งพุ่งอะเวลอะเออ ถ้าผมกดรับนะ พุ่งแน่ ไม่รู้ว่ามันจะตอนปิดเนี่ย คืออย่างนี้ คือเราเล่นได้ไหม คือถามว่าเล่นได้มันก็ได้แหละตอนเนี้ยเลเวลมันก็ไม่ขึ้นเข้าใจปะแต่ผมไม่รู้ข้อมูลว่าแบบตอนให้รางวัลนะเข้าใจไหม เนี่ยไอ้รถไฟเหลือสิบสามวันเนี่ย แล้วมันจบเนี่ย แล้วตอนกดรับรางวัลเนี่ย มันจะเข้ามาเลยไหม หรือว่าเราต้องมากดรับในกล่องข้อความอย่างเงี้ยหรือคือเราต้องมากดรับเองเงี้ย มันจะมีแบบมองภาพไหม แบบกดรับอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ค่า เอ็ม นะ เออ <laughs> อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูคือผม fail อยู่ครั้งหนึ่งนะ ผมก็นั่งเฮ้ยผมทำอะไรของผมวะเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยภารกิจตัวเนี้ย ผมก็เลยทำให้ครบไปเลย เนี่ยยังไงผมก็พลาดไปเล่นแล้วเนี่ย ที่จริงผมไม่กดรับอันนี้ก็ได้นะ ผมก็ไปพลาดกดรับอีก เออ ผมไม่มีข้อมูลนะทุกคน อันเนี้ย ผม เออ ตอนนี้ผมกำลังเซ็งอยู่เนี่ย ผมไม่รู้ว่า <laughs> คือไปไม่เป็นเลยทุกคน ผมไม่สามารถแนะนำได้ว่าต้องทำยังไงนะกิจกรรมรอบเนี้ย อืม ผมก็เลย ตัดสินใจนะ ตัดสินใจยังไงคือแบบ ผมไม่มีข้อมูลนะ ผมบอกตรงเลย ผมเลยตัดสินใจเล่นเหมือนเวลเวลสามอะเข้าใจไหม อันนี้ผมน่าจะตีเทพ พี วี พี นะครับ รอบเนี้ย เออ แล้วไอ้พวกเหรียญ เหรียญของเนี่ย ผมก็น่าจะพักไว้ก่อนนะ เพราะว่าผมไม่มีข้อมูลครับทุกคน เนี่ย ผมแลกไปแล้วกบเก้าดาวไป เพราะว่าผมทำครบไง เออ ภารกิจตรงเนี้ย <laughs> ผมไปเล่นรถไฟอะ เออถ้ามันเข้าอัตโนมัตินี้น่าจะเจ็บหนักมากนะครับ ผมเล่นไอดีนี้มาก็ ตอนโคไมกี้แบบว่าปีกว่าๆเปล่าวะเนี่ย เออ นั่นแหละ ถ้ามันแบบว่าถึงสิบสามสิบสี่วันปุ๊บ แล้ว มันเข้าของของรางวัลมันเข้าอัตโนมัติเนี่ย ผมก็น่าจะ เออพูดว่ายังไงดีวะ ผมก็น่าจะไม่เล่นน่ะ เข้าใจไหม คือไม่เล่นคืออีกไอดีหนึ่งผมก็ไม่ได้ทำนะครับ อืม ผมไม่มั่นใจนะ ผมไม่มีข้อมูล ใครมีข้อมูลคือเม้นมาบอกเพื่อนๆได้นะครับ เออ รอบนี้คือผมแบบ คือผมไปไม่เป็นทุกคนผมหน้าชาเลยตอนเนี้ย เออผมพลาดมาก ผมไม่รู้นะ ใครมีข้อมูลบอกด้วยนะ แต่ผมก็จะตี พี พี ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถึง อันนี้ผมพลาดทำไปแล้ว ผมทำยังไง คือผมจะ คือผมจะทำเหมือนเวลสามเข้าใจไหม คือผมมาเช็คอินแล้วก็รับของอย่างเดียว เข้าใจปะ ตี พี พี อย่างเดียว ทีนี้เมื่อถึงวันที่ อันนี้ของผมนะ แบบกรณีไม่มีข้อมูลนะ อาจจะมีข้อมูลใหม่หรืออะไร เดี๋ยวผมจะประกาศในช่องชุมชนของ เอ่อ YouTube นะครับ เนี่ยผมก็ห้ามทำเลยครับ ตอนนี้ผมจะไม่เล่นเลย เออ ผมไม่มีข้อมูลไง คือ ผมก็เลยแบบแค่เดือนเดียวผม มันก็ไม่ได้ทำไอดีผมเกิดขนาดนั้นนะ เข้าใจไหมทุกคน <laughs> เออ ผมพลาดเอง นี่แหละ ผมไม่ได้กลัวนะ รางวัลไอ้รายวันนะ ผมกลัวรางวัลไอ้นี่ นี่นะ นี่ ผมกลัวรางวัลไอ้นี่ ห้าสิบล้านนะ ขึ้นป้ายแดงเลยมั้งเนี่ย เข้าใจไหม แล้วเวลหนึ่งมันแค่หนึ่งล้านเองทุกคน เอาห้าสิบล้านทุกคนคิดดู แล้วล้านสองล้านเปล่าวะ อืม เดี๋ยวผมให้ดูมันช้ามากทุกคน ครั้งแรกผมว่าจะไม่อัดวันนี้แล้ว อืม เนี่ย หนึ่งแบบเวล เวลใช่ไหม คือมันหนึ่งร้อยในหนึ่งล้านสองแสนใช่ไหม แค่เวลเดียวนะ แล้วห้าสิบล้านทุกคนอาจจะอยู่แถวๆป้ายแดงอะ <laughs> เออ อันนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบ ผมไม่มีข้อมูลไหม มันมาครั้งแรกด้วยแหละ ผมไม่รู้ว่าตอนเนี่ย ปิดรอบวันสิบสามเนี่ย อันนี้รอบที่สองนะ ผมจะย้ำรอบที่สองเนี่ย คือตอนรับรางวัลเนี่ย มันจะเข้ามาทางกล่องข้อความไหม หรือว่ามันจะเข้ามาอัตโนมัติ ผมจะไม่เช็ค ผมจะไม่เข้า ไอ ดี นี้เลย ตอนวันที่สิบสาม สิบสี่ ตอนมันใกล้จะหมดอะ เข้าใจไหมของรางวัลน่ะ คือกิจกรรม สิบเอ็ด ปี เป็นกิจกรรมที่ผมแบบ ผมพลาดมากจริงๆ ผมเผลอไปเล่น ว่าไหมครับ ครั้งแรกผมว่าจะเล่นครบนะ ตามหลักผมเล่นครบนะ แล้วอันนี้มาใหม่คือผมไปไม่เป็นเลยอะ ผมเผลอไปเล่นด้วย มันเป็น ไอ ดี ที่ผมแบบว่าเข้าเกมมาแล้วเล่นเลยนะ เข้าใจไหม ผมก็เลยเผลอไปกดเล่น ผมไม่รู้มันเป็น อี เอ็กซ์ พี นี่แหละคือความผิดพลาดของผมนะครับ เออ ผมว่าก็น่าจะมีคนพลาดเยอะเหมือนกันนะ อืม นั่นแหละ ก็ ตอนนี้ผม พี พี ผมน่าจะเก็บได้อีก ผมว่าจะถึง เอ้า มันหล่นมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย จากเพชรสามลงมาทองหนึ่ง เออ ได้อีกร้อยรูบี้ โอ้โห คือรูบี้ไม่สำคัญมากตอนนี้ คือทุกคนตอนนี้ใจผมไปแล้ว <laughs> คืออารมณ์ประมาณนี้แหละ อืม สำหรับใครที่เข้ามานะ อันนี้ผมไม่แนะนำได้ว่ะ ผมจะทำเหมือนเวลสามอะ ผมมาล็อกอินแล้วก็ตี พี พี อย่างเดียวนะครับ กิจกรรมเนี้ย คือผมไม่มีข้อมูลเข้าใจไหม เออ ผมไม่รู้ว่าของรางวัลจะเข้ามายังไง อืม ข้างในเป็นกิจกรรมที่ผมแบบว่าตั้งตารอมากนะ <laughs> ผมดีใจว่ามันจะมาทีนี้ผมน่าจะไปเล่นไดไอรอนเดนเจอร์ก่อน ผมน่าจะพักไปก่อนด้านนี้นะ อืม ใครก็ถ้าจะเล่นก็ ตี พี พี ผสม Ranger ผสมอุปกรณ์นะครับ เหมือนรอบเดือนที่ผ่านมารอบปีใหม่อะทำตัวเนี้ย ที พี ใช่ไหมตี Ruby ฟรีใช่ไหมครับ แล้วก็ผสม Ranger ผสมอุปกรณ์เหมือนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีข้อมูลแน่นก็เล่นไปเลยนะ <laughs> แต่ว่าผมแม่งตอนนี้ไม่มีข้อมูลนะครับ ตอนนี้ผมก็เซ็งอยู่นะตอนเนี้ย อืม ผมน่าจะพักไปก่อนนะป้ายเหลืองเดือนเนี้ยนะ อืม ถ้ามันไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี หรือว่าต้องกดรับอีกเนี่ย ผมอาจจะ ผมน่าจะไม่ได้เล่นอะกิจกรรมเนี่ย อืม ผมฟังไหมผมก็อาจจะกลับมาเล่นกลัวเผลอไปกดรับอีก เข้าใจไหมเดี๋ยวพี่ว่าแม่งพุ่งเงี้ยไปกดรับแบบกล่องข้อขวัญเนี่ยถ้ามันมานะ อี เอ็กซ์ พี นะถ้ามีให้กดรับจะดีใจมาก เพราะว่าผมไม่กดรับก็ได้เข้าใจไหม คือผมเผลออันเนี้ยแค่แสนเดียวไม่เป็นไรเว้ย คือแบบอันนั้นมันห้าสิบล้านเลยนะ <laughs> อันเนี้ยแสนเดียวผมเผลอกดรับไปผมพลาดเองอันเนี้ยเออมันขึ้นมานิดเดียวเออประมาณนี้ครับ ตอนนี้กำลังคิดหนักอยู่ คิดไปก็เท่านั้นว่ามันทำไปแล้ว เข้าใจไหม แล้วอีก ไอ ดี หนึ่งของผมนะ อันนี้ผมไม่ได้ทำนะครับวิวแปดสิบหกก็ยังไม่ได้ทำรางรถไฟนะครับ ผมก็น่าจะปล่อยกิจกรรมนี้ไปเพราะผมไม่มีข้อมูลนะว่ารางวัลมันจะมาในรูปแบบไหน เออ อันนี้แหละ ใครยังไงก็มากระทืบใน <laughs> อันนี้บ้างค่าค่ามันกดรับแล้ว กรณีทุกคนแบบไม่เล่นนะก็อย่ามาโทษผมนะเว้ย คือแบบผมไม่มีข้อมูลจริงๆ ผมขอโทษด้วยอันเนี้ย อืม เข้าใจไหมแบบว่ามันอาจจะกดรับ เฮ้ย ผมไม่เชื่อพี่แล้วผมไม่ได้ทำเลย ผมพลาดเลยอย่างเงี้ย คืออันนั้นคุณต้องไปศึกษาข้อมูลเองแล้วล่ะ เข้าใจไหม ถ้าคุณอยากทำกิจกรรมรถไฟคุณก็ทำไป คุณก็ไม่ต้องกดรับ แต่กิจกรรมเห็นไหมมันหมุนอย่างเงี้ย ทุกคนผมไม่ค่อยอยากอัดตอนเนี้ย <laughs> แต่ว่าผมก็ต้องรีบมาบอกไงกลัวแบบ เพื่อนๆทำไปแล้วเหมือนผมเนี่ย อืม เนี่ย เนี่ย บางคนบอกว่าเฮ้ยกิจกรรมมันอาจจะมาในรูปแบบของขวัญเนี่ย อันนี้ไม่ต้องกดรับก็ได้ใครทำไปแล้วนะ แต่คงไม่ทันแล้วล่ะ วันที่สองถ้าใครจะทำอีกนะ ก็ถ้าใครแบบพลาดไปแล้วก็ <laughs> ไม่รู้อ่ะ เออเสาร์อาทิตย์ผมก็ไม่เล่นอยู่แล้วพรุ่งนี้มันเสาร์เนาะอืม เนี่ยมันก็คุ้มอยู่แหละหกสิบชิ้นนะแต่มันมีอันนี้มานี่ดิโอ้ไม่สนุกเลยว่ะป้ายเหลืองนะเออวางยามาก <laughs> โหหมุนมากทุกคน เออผมมาเตือนแล้วกันเนาะ อี พี เนี้ยเอาสรุปก็คือแบบว่าใครจะทำก็ไม่ว่ากันนะ แต่ว่า ผมไม่ได้สนใจเรื่องตอนนี้เลยตอนเนี้ย ผมสนใจเรื่องตอน เขาเรียกว่าอะไรวะ ตอนรับของรางวัลนะตอนมา reset อะตอนมาให้ของรางวัลมันจะมารูปแบบไหน จะมาในกล่องข้อความให้เรากดรับเอง หรือว่ามันจะเข้ามาเลยอัตโนมัติ เอาภาพไหมถ้าเข้ามาอัตโนมัตินี้เวลน่าจะพุ่งไปเลยอะเพราะห้าสิบล้านเลยนะ <laughs> รางวัลสุดท้ายอะ โอ้ยหมุนมากทุกคนเห็นไหมหมุนอย่างเงี้ย มันเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดอะ เออ แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนผมว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจผมเห็นไหม เออผมขอตัดจบเป็นแค่นี้เนาะเพราะว่าวนสองรอบละ เออใครจะทำก็ไม่ว่ากันนะ แล้วก็อย่ามาว่าผมนะว่าผมไม่ให้ทำอะเข้าใจไหมผมแค่เตือนแบบ ให้ save ไว้เฉยๆอะผมไม่มีข้อมูลนะอันเนี้ย อืมเนี่ยมันหมุนอย่างเงี้ย <laughs> ผมจะอัดยังไงต่อเลยเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ ต้องไปถามพี่ๆเพื่อนๆในช่อง YouTube ช่องอื่นนะ ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ผมไม่มีข้อมูลจริงๆ อืม ประมาณนี้ ช่วงนี้ก็ติด Line Idol Ranger ได้ละมั้ง น่าจะพักป้ายเหลืองไปก่อน อืม เนี่ยอีกสิบสามวันรู้เรื่องเลย เออไอดีเนี่ย ผมน่าจะตี พี วี พี แล้วก็วันที่สิบสี่ผมก็น่าจะ หายไปเลย คือไม่ใช่หายในช่องนะ คือไอดีเนี่ยน่าจะเลิกเล่นไปก่อน วันหนึ่งไปดูก่อนว่ามันรับของรางวัลยังไง ไปดูไอดีหลักอะว่ามันกดรับยังไงว่าไอดีหลักผมเล่นเข้าใจปะเออไอดีหลักคือ มันผมส่องไม่ได้สองเนี่ยละ ไอดีหลักผมฟาร์มเวลนะ <laughs> โอ้โหเล่นมาปีหนึ่งแล้วห้าพันบี้ทุกคน ผมนี่หนักเหมือนกันนะเนี่ยเออ เออคิวเต็มแล้วนะ ไม่ต้องอันนี้เข้ามานะครับ นั่นแหละอันที่ผมบอกนะใครจะเล่นก็เนี่ยไอดีหลักผม ผมก็จะลองไปเข้าไปดูไอดีหลักก่อนว่ารับของรางวัลยังไง เออแต่ว่าค่ามารับของในการกรอกข้อความเนี่ยผมก็พลาดเหมือนกันนะ ว่ามาเนี่ยโยตำนานนะอันนี้ไอดีหลักผม ก็คือแบบว่า ข้อเสียคือผมไม่มีข้อมูลว่ามันรับของรางวัลยังไง เนี่ย คือตอนนี้ประเด็นสำคัญมาก เข้ามาขอรับของรางวัลในกล่องข้อความเนี่ย มัน โอ้ผมไม่มีข้อมูลเลยว่ะ ค่าค่ามันรับของขวัญเนี่ย ผมอาจจะเสียผลประโยชน์เหมือนกัน ทุกคนที่ทำตามผมนะก็จะเสียผลประโยชน์ของพ่อไหมครับ คือ คือยังไงรู้ไหมค่ามารับของรางวัลตอนเนี้ยมันรับเรากดรับ อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบล้านเองนะ ห้าสิบล้านเองพูดแล้วแบบ เออนั่นแหละ ถ้าเรากดรับเองเนี่ย เออ อันนี้คนที่ทำก่อนหน้านี้เออ ก็โอเค เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องกดรับตรงนี้ก็ได้ ผู้ช้าว่ะ เข้าใจไหมกดรับในภารกิจรายวันนะเราก็ทำปกติไป อันนี้คือคนที่กล้าเสี่ยงอะ ของว่าไหม เออ แต่ผมไม่กล้าไง ผมไม่มีข้อมูลไง เออ นี่แหละ คือถ้าไม่มีข้อมูลแล้วมันจะเล่นแบบระแวงอะ อืม มันแล้วมันใหม่ด้วยไง คือคนมันครั้งแรกด้วยไง เออ แล้วก็มัน อันนี้รอบที่สามแล้วนะย้ำละถ้ามันมาแบบว่าเข้าอัตโนมัติเนี่ย ไอดีนี้อาจจะประมาณสองอีกเดือนหน้า ผมอาจค่อยกลับมา เผื่อมัน reset แล้ว อารมณ์ปะ ผมอาจจะไม่ login เข้าใจไหม ผมอาจจะแบบเดือนหน้า อาจจะสิ้นเดือนกุมภาเอ้ยสิ้นเดือนมีนานู่นแหละ ไปเอาบี้ครั้งสุดท้ายเผื่อมันจะ ลบรางวัลผลทิ้งไปอะ อี พี อาจจะไม่ได้ขึ้น อันนี้ผมเดานะ ไม่มีข้อมูลนะ เออ <laughs> อันนี้คือความคิดผมในการแก้ไขปัญหาในที่ผมทำไปแล้วนะ ถ้ามันรับอัตโนมัติ เนี่ย เนี่ยอันดับเนี่ย ถึงจะอยู่ลังท้ายสุดมันก็ห้าสิบล้าน อี เอ็กซ์ พี เนี่ยนะทุกคน เออแม่งแม่งก็โคตรเสียวเลย <laughs> วิวน่าจะขึ้นไปแบบพุ่งพรวดเลยอะ เออครับผมกดรับ ผมไม่อยากได้ตัวกาชาด้วยซ้ำเนี่ยแม่งเข้ามาได้ตัวนี้ด้วยอะ เออ <laughs> ทำ comeback เลย <laughs> ทำ comeback ยังไม่ขึ้นเวลขนาดนี้นะ เออ เซ็งว่ะ เนี่ยประมาณเนี้ยทุกคนขอโทษทีนะเอาอารมณ์ที่ไม่ดีให้ ก็ประมาณนี้แหละ อืม สำหรับใครที่มีข้อมูลเนี่ยก็ก็ทำไปเลยนะ คือกรณีว่าการันตีว่าเฮ้ยต้องกดรับอย่างเดียวนะเนี่ยเนี่ยทำ quest พวกนี้มันมันคุ้มแล้วเนี่ยมันได้หกสิบชิ้นนะแต่ อี เอ็กซ์ พี อันนี้นะห้ามรับนะ เออถ้าใครจะทำนะ แต่ว่าผมไม่ทำนะทุกคนผมไม่กล้าเสี่ยงว่ะผมไม่มีข้อมูลเข้าใจไหมถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทำก็ทำนะครับ อันนี้ผมไม่อยากไปขัดผลประโยชน์อะ ผมว่าไหมมันเป็นดาบสองคนนะผมมาบอกเนี่ยผมเสี่ยงนะคือแบบคนที่ทำตามผมแล้วมัน ตอนมารับของรางวัลแล้วมันกดรับเองเนี่ย เออ อาจจะ เสียผลประโยชน์ด้านเนี่ยเข้าใจไหม เออ อันนี้มันเป็นดาบสองคมของผมนะที่ผมบอกว่าสั่งห้ามแบบในช่อง TikTok นะผมบอกว่าห้ามทำนะครับอะไรมาเนี่ยเออเข้ามารับของรางวัลในกล่องข้อความเนี่ยอันนี้ผม โดนหนักเนี่ยผมก็โดนเหมือนกันผมก็ไม่ทำไงเออแต่ว่าถ้าใครแบบว่า ไม่ทำตั้งแต่แรกเข้าใจไหมแล้ว มัน เลเวลมันเข้าไปเลยอะ อี เอ็กซ์ พี มันเข้าไปในนี้ไปเลยอะแล้ว เขาเรียกว่ายังไงวะวิวมันก็ขึ้นนะผมก็เลยไม่กล้าเข้าใจไหมทุกคนผมไม่มีข้อมูล อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะ ผมมาบอกเฉยนะครับ ใครมีข้อมูลก็ต้องลองเสี่ยงเอาเองนะครับ เออส่วนตัวผมจะไม่ทำนะ ผมไม่ชัวร์ไงเข้าใจไหม เดี๋ยวผมไปศึกษาในช่องเพื่อนๆพี่ๆใน YouTube ก่อน เออว่ามันจะรับของขวัญยังไง <laughs> โอเค อันนี้พูดเรื่องเดียวนะ แต่วนลูปมาสิบกว่านาทีเดี๋ยวต้องขอโทษด้วยนะทุกคนผม เออปกติแต่ละเดือนเนี่ยผมจะมาบอกว่าทำยังไงยังไง แต่เดือนนี้ผมน่าจะไม่ทำนะ อืม เดี๋ยวเขามีข้อมูลอะไร ผมไม่มีข้อมูลไงเกมก็ไม่บอกนายจ้ะให้รับรางวัลเป็นยังไง ถ้ามันกดรับเองเนี่ยเออ อันนี้แม่งผมใส่เลยนะ เข้าใจไหมคือโคตรคุ้มเลยเนี่ย รางวัลแม่งโคตรคุ้มเลย เห็นไหมเนี่ยรางวัลโคตรคุ้มเลย เนี่ย ผมก็อยากได้นะเห็นไหมรูบี้ได้กบฟ้าอะไรเนี่ยเออ แต่ว่าถ้าใครไม่ทำเหมือนผมเนี่ย เสียผลประโยชน์พวกนี้ก็กบฟ้าสองตัว แล้วก็ตรงนี้อีกคือนี่เนี่ยเห็นไหม อืม คุณต้องไปเสี่ยงเอาแล้วกันนะครับ อืม ส่วนตัวผม ไม่มีข้อมูลนะ ผมยังไม่ทำดีกว่านะ โคตรเสียผลประโยชน์เลยนะอย่างเงี้ย เออ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ อืมประมาณนี้ ผมไม่สามารถแนะนำได้นะ มันใหม่จริงๆสำหรับผมอันเนี้ย อืม ก็ฝากไปเพียงแค่นี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ <laughs> ตอนนี้ผมเซ็งไปละอืม <laughs> ครับสวัสดีครับ